จะสอนน้องก็พูดมา มีอะไรจะสอนน้องพูดมา <laughs> หยุดพูดหยุดพูด
แบบนี้ก่อน อร่อยมากนะครับ
ให้มองภูเขาทำไม ให้มองภูเขาทำไม
ให้มองภูเขา ให้เป็นที่ระลึกและเตือนใจไว้ว่า
อือหืออือหือมาดเข้ม
ชีวิตที่ Saithip อยากจะเดินขึ้นไปสู่ยอดเขา แมทเทอร์ฮอร์นตามรูปที่
ทำหน้าเข้มทำหน้าเข้ม
แขวนผนังเอาไว้เนี่ย ดูยอดไว้นะดี แต่ว่าอย่าลืม enjoy scenery along the way
อื้อหือ
เดินช้าๆสูดลมหายใจลึกๆ
คำพูดนี้ไปก๊อปใครมาปะ
สูดออกซิเจน สูดไอเย็น ดูหิมะสวยๆ
อือหืออือหือ
enjoy every single stone along the path.
ยิ้มก็ได้นะพี่ยิ้มก็ได้ เป็นพี่ที่รักน้องปะ
ก็ อยากให้ใช้ชีวิต ให้มีความสุขที่สุดเพราะว่า